ค่ะ
น้องงามอดเอาจักหน่อยนะครับเนาะ
รออีกจักหน่อยเนาะค่ะเนาะเพิ่นรอเวลา
9 นาฬิกาเศษๆนะครับ ประมาณ อีกจักหน่อยครับบ่ถึง20 นาทีนะครับเนาะประมาณนั่นแหละครับ
เมื่อกี้นี่เป็น
เดี๋ยวห้าถ่าความพร้อม
เพิ่นไอ้
นะครับผู้ ฮ้อนแห้งก็จังค่อยลอยเขาครับ
เอาฤกษ์เอาชัยซื่อๆค่ะ
ผู้บ่ฮ้อนแห้งก็นั่งครับ ต่อครับ ครับกขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับเมื่อวันที่29นะครับมื้ออื่นนะครับ ทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ จะมีการประกวดวงดนตรีพื้นบ้านนะครับถ้าคุณพ่อคุณแม่เฮา คุณพี่คุณอ้ายคุณซ้ายนะครับว่างๆนะครับ เข้าไปเขาเบิ้งนะครับมีแต่ลูกหลานจังหวัดร้อยเอ็ดเฮาเนี่ยครับแข่งนะครับ ก็มีพนมไพรเวียคาน เสลภูมินะครับเสลภูมิก็ไปครับปทุมรัฐ อยู่หน้าหอโหวตนะครับหน้าหอโหวตนะครับใหญ่ครับใหญ่ทุกโรงเรียนลงทุนแบบมหาศาลเลยนะครับ สู้กันกับสี่โรงเรียนนะครับแล้วก็อีกโรงเรียนหนึ่งกับน้องพ่อ นะครับ แล้วก็วันที่30ก็มีการประกวดร้องเพลงประกอบหางเครื่องนะครับ
สวัสดีค่ะ
จังหวัดร้อยเอ็ดก็ถือว่า เป็นจังหวัดที่ ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมกิจกรรมของพี่น้องนักเรียนนะครับเนาะวันนี้นะครับ
มื้อนี้เด็กน้อยนักเรียนหลาย
ทางพนมไพรนะครับก็มีโอกาสได้มาร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับ
ว้าฮ้อนจ้ะ
อยากมา
อันนี้ไลฟ์สดแบบพี่
ครับลูกหลานก็ได้แอลอยากมานะครับ
จะไลฟ์สดแต่มันมืดมันมองไม่ค่อยเห็น
ดูแลเจ้าของนะครับเนาะผู้ใด
ค่า ค่า
มันมืด
จะเข้าห้องน้ำก็ยังมีเวลาอยู่ครับกินน้ำ
ค่าตั้งนี้แพงไหมพี่
ไม่แพงหรอก500-600นี่แหละ
กินท่า
ค่าตั้งเนี่ยนะ
ดูแลเจ้าของผู้ใดวิ่งเวียนกับเบิ่งกันนะครับพวก
ต้องซื้อแล้วแหละ
ฮะ
เบิ่งเรื่องถางนะครับเนาะ
ต้องซื้อแล้วแหละ
มันไม่แพงหรอกแค่เนี้ย
ครับผม ขออนุญาต
เออ
สบายเรา
และไอตัวที่ว่าเขาถือแล้วให้มันนิ่งๆอ่ะ
ประชาสัมพันธ์เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณครับ
มันแล้วแต่
ไอที่แบบถืออะ
ราคาแล้วแต่ยี่ห้อ
ที่ไม่ให้มันขยับอ่ะ
จ้านั่นแหละแล้วแต่ยี่ห้อ แต่แบบนี้เราจะถ่ายสูงก็ได้ถ่ายต่ำก็ได้มันสบายไม่เหมือนตัว ถือไปอย่างนี้ถ้ามือมันสั่นมันก็ไม่นิ่ง ใช่
ก็ไอตัวที่ผมบอกไงที่ว่ามันกันสั่นอ่ะที่มันแบบ
ถ้า ก็นั่นแหละ
เลื่อนไปเลื่อนมา
แต่ตัวนี้เราตั้งไว้แล้ว <laughs> มันก็แล้วเลยนะ
มันฟิกไปแล้วนะ
นั่นแหละจ้ะ มันสบายกว่ากันแต่มีไอตัวตั้งน่ะไอที่เราจับน่ะก็มีเอามาแล้วที่เวลาเขาจะถ่าย เราขี้เกียจจับอ่ะ
อืมใช่เออมันเมื่อย
จะมันจะต้องยืนอยู่อย่างนี้ตลอดเป็นชั่วโมงก็ชั่วโมงเราต้องจับ
เออใช่
ถ้าตั้งมันก็ต่ำใช่ไหมแต่นี้มันสบาย แต่ถ้าเราตั้งเดินเที่ยวไปเดินไปเรื่อยๆแบบนั้นสบาย
อันนี้พี่ทำเพจเหรอ่ะ
อันนี้เป็น
พี่
YouTube ค่ะ
อ๋อเป็น YouTube ก็ลงทั่วไป
ค่ะ ลงทั่วไปเจ๊ตู่พารวยฝากช่องด้วยนะเจ๊ตู่พารวยจ้ะ
อะไรนะ เจ๊ตู่พารวย
จ้ะ
เกี่ยวกับเรื่องทำบุญเนี่ยนะ
ตั้งทำบุญด้วยโชคลาภด้วย
อื มาบ่อยไหมครับวันนี้
ก็มาเรื่อยๆนะ มาตลอด
ทุกปี
มาทุกเริ่มเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่นี่ได้2 ปี 2 ปีนี้แหละ ก็มาตลอด
ทำอย่างเดียวเลยใช่ไหมไม่มีงานประจำ
ก็มี งานประจำก็คือนี่แหละ งานประจำอ่ะ
รายได้มาจากทางนี้
ใช่ มีรายได้
เขาทำกันยังไงไม่รู้พวกยูทูบ ได้ถ้วยได้อะไรกันอะที่เงินเงินทองทองอะไรอะมีไหม
มันมีแต่ว่ายอดดูมันต้องเยอะ ยอดดูด้วย เดี๋ยวเขาส่งมาให้เราต้องสมัครกรอกเข้าไปเอา โอ้ลำบากอยู่นะ ไม่ใช่ว่ามันจะได้ง่ายนะ
ได้เหมือนได้ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้ไปเที่ยวหรอก ก็ทำตามวัดตามวาไปอย่างนี้แหละทำบุญไปเรื่อย
เคยไป อะไรนะบ้านกกอกอะไรเขาปะ
ๆ ไม่เคย <laughs> แดดพี่น้องเอ้ย แดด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  เดินมาเดินมาเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้จะเป็นวัดท่าสะแบงค่ะพี่น้องวัดท่าสะแบงนะ นี่จะเป็นพิธีการไหว้ของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อสะแม่นโพดโพบักโม่บักแตงพี่น้องสะแม่นงามค่ะ เป็นพิธีบวงสรวงใหญ่ค่ะพี่น้องค่ะ พิธีบวงสรวงใหญ่ ของทางวัดท่าสะแบงของทางพระอาจารย์ต้อมเนาะจ้ะเนาะ แล้วมื้อแลงเพิ่นสิมีพิธีการสวดพร้อมเด้พี่น้องมื้อแลง จะมีพิธีการสวด เสริมดวงสะเดาะเคราะห์ หรือว่าเพิ่น จะสวดตอนแลง สวยงามมากค่ะพี่น้อง งามหลายอันนั้นอ๋อตั้งอยู่นั่นเป็นรูปพระอาจารย์ต้อมเด้อพี่น้องอันเด้อจ้ะ พี่น้องเห็นบ่จ้ะ สวยมากเลยค่ะ นางรำนี่แต่งหน้าขึ้นละจื้อก็บ่ได้ว่าติว่า โทษเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องเพิ่นย่างเบิ่งอีกจักรอบเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องค่ะ แต่ละคนนี่ใจเอาคักอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นเจ้าพิธีใช่ไหมคะ เจ้าพิธี อ๋อค่ะ นี่เป็นเจ้าพิธีเนาะค่ะเนาะ สาธุ สาธุ
เพราะว่าการไปจังหวัดจะบ่ใช่
ฮ้อนอยู่บ่ เกตูคือบ่ฮ้อนแท้ <laughs> เพราะว่าอยู่โฮม <laughs> บ่ได้เห็นกันโดนเนาะไทเฮาก็ได้ เพิ่นสิลำจักโมงล่ะจ้ะเนี่ย โอ้ 3 โมงครึ่ง
39 9:39 นาที
ฮะ 9:39 9:21 นาที อีกบ่โดนอีกบ่โดน อีกไม่นาน รอสักครู่เด้อพี่น้องคันอยากเห็นความสวยความงามเนาะจ้ะเนาะจ้ะ แต่มื้อเช้านี่บ่ทันได้กินกาแฟอยู่ดิพี่น้องโอ้ตื่นสวย มีฮอดนางรำน้อยค่ะพี่น้องค่ะ นางรำน้อยด้วยก็มีค่ะพี่น้อง เอาแล้วขึ้นอีกแล้ว เอาแม่แม่ ถือว่าเลขว่าหัน ถือเลขอยู่ว่าหัน อีนางมันได้สองงวด ขอปูไปมาล่ำถวายอยู่ วันที่20เจ้าไปไสคือบ่อยู่ เมื่อบ้าน เอ้ยได้หลายอยู่บ่ นั่นบ่มา เออเออเจ้าเอิ้นข่อยเด้อ ไปเมื่อบ่ ไปเมื่อกาฬสินธุ์ โอ้ย องค์ละ300เขาบ่ได้มา ไปนั่นบ่ แกอยู่ในโพดเลยบ่กล้าเอิ้นใส่ บ่ได้เอิ้นใส่กัน แกนั่นเดี๋ยว ไปนั่งข่าวไปนั่งแน่นั่นเลยเขาบอกว่า
รักองค์พ่อปู่พญาศรีสุวรรณนาคาธิบดี
พ่อปู่หยังค่ะ
ตลอดทั้งองค์แม่ย่า
พ่อปู่
ศรีปทุมมานาคเทวี ในงานประจำปี 28 ธันวาคม 2566 ด้วยบารมีธรรมของหลวงพ่อพระครูสุทธิวโรภาส
นี่แม่จ้ะ อาจารย์ยุทธพงศ์เนาะค่ะเนาะจ้ะ เอาพี่น้อง FC ค่ะ
หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอธนบุรีหลวงีพ่อเจ้าวาดวัดท่าสะแบง
เจ้าพิธ คืออาจารย์ยุทธิพงศ์นะคะ
นำคณะสงฆ์อันมีท่านพระครูปรสุขวัฒน์
อันเพิ่นลงไปเฮ็ดอีหยังคะน่ะ
ปล่อยปลาครับ
พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง
อ๋อพระอาจารย์ปล่อยปลาเนาะค่ะเนาะ ลงไปบ่ได้ดอกคนหลาย
เทพเจ้าลงแม่น้ำชีจะได้ประกอบพิธี จะได้
คนเยอะมาก
ปล่อยปลาที่เป็นบริวารองค์พ่อปู่แม่ย่า
พระอาจารย์ลงไปปล่อยปลาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
โดยเฉพาะท่านประธาน ในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมอบหมายให้ท่าน
ให้อยู่แม่ได้อยู่โฮมเนาะ
ชูศักดิ์ราชบุรี
ได้เจ้าตากแดด
รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด ที่แทนท่านสวประยูรเหล่าสายเชื้อสมาชิกวุฒิสภา ท่านนายกเสกสิทธิ์วนิยมพงศ์ ท่านพิทยาตุรทรง ท่านว่าที่ร้อยตรีประสิทธิ์จำปาดีในอำเภอทุ่งเขาหลวง